ราชบุรีเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเชียงราย ราชบุรีเกมที่แล้วก็ คือ2เกมที่ผ่านมาเนี่ยราชบุรีเริ่มแผ่วให้เห็นนะ ด้วยการที่ ใช้ผู้เล่น เดี๋ยวขอโทษนะด้วยการที่ใช้ผู้เล่น สควอตค่อนข้างเล็ก เนี่ย11ตัวแรกเนี่ย แทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลย เกมที่แล้ว การจัดตัวผู้เล่น ก็ดูผิดแปลกไปจากทุกเกมนะครับ การใช้3เซนเตอร์แบ็ก ลงมาในเกมเดียวกัน การใช้ราฟาเอลเจนเซ่นมาเล่นแบ็คขวาเนี่ยมันอาจจะไม่ช่วยสนับสนุนในการเล่น เกมรุกให้กับ เอวินฟอร์เตสมากสักเท่าไหร่เฮนพโยวินเนี่ย นะน่าจะได้มาเล่นเป็นแบ็คขวา แทน ราฟาเอลเจนเซ่นหรือราฟาเอลเจนเซ่นยินคู่กับ จุนเฮียนปาร์คอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็ส่วนผู้เล่นข้างบน6คนก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละครับปฐมชัยจักรพันธ์กฤษณนนท์ไอวินฟอร์เตสเดเลแล้วก็สิทธิโชคกันหนู นะก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมรุกนะครับเกมรับก็จะเป็นระบบ 4-4-2 นะครับพบกับ เชียงราย โอ้เชียงรายนัดที่แล้วก็ไปเยือน BU นะครับ ก็ยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับจากลูกเตะมุมของฟิลิเป้ดาซินวานะครับก็โฉบมาบ่งเสาแรกสวยนะครับผมถือว่าสวยมากนะครับแต่ด้วย คุณภาพ ด้วยการที่เล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็เกมรุกของทาง BU เนี่ยโอ้โหดุดันมากตัวผู้เล่นก็พร้อมกว่าทุกอย่างพร้อมกว่าก็ไม่สามารถที่จะ ต้านนะครับต้านทานได้ก็พ่ายให้ไป 4-2 ในเกมนั้นแน่นอนนะครับฟุตบอลของทางเชียงรายเนี่ย ถ้าได้ขึ้นนำเนี่ยก็ จะเป็นสิ่งที่เขาถนัดเพราะเขาจะเล่น เกมรุกก็เล่น 3-4-2-1 เกมรับก็จะปรับมาที่ 5-4-1 แต่การเล่นเกมรับกับทีม BU เนี่ย ในแดนของตัวเองเนี่ย มันอาจจะทำได้ยากกว่าทีมอื่นเพราะว่าBU เนี่ยเขามีผู้เล่นในการเล่นเกมรุก โดยเฉพาะแดนที่3ได้ดีนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเฮอร์เบอร์ตี้วันเดอร์หลุยกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มที่ชอบเล่นเจอคู่ต่อสู้ที่เล่นเกมรับแพ็คหรือรถบัสเพราะเขามีในเรื่องของความสามารถเพราะเฉพาะตัวการยิงไกลนะครับนะครับ ก็เลยทำให้พ่ายไป 2-4 สำหรับเชียงรายเกมนี้ตัวผู้เล่นดูเหมือนว่าคิมจีมินจะได้กลับมาเป็นผู้เล่นสำรองน่าจะ หายแล้วเกมนี้น่าจะได้สตาร์ทเป็น11ตัวแรกสำหรับคิมจีมินนะถ้าแบบ ไม่ ไม่หนักหนาสาหัสจริงๆผมว่าคิมจีมินได้สตาร์ท10ตัวแรกและการได้คิมจีมินมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่ใช่แค่เกมรุกนะครับเกมรับก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะไม่ถอยต่ำไปรับเหมือนกับเกมที่ไม่มีเขาเพราะที่มีคิมจีมินเนี่ยคิมจีมินจะขึ้นมา pressing ได้จะขึ้นมาช่วยไล่แดนบนได้ ดังนั้นเกมนี้ นะครับถึงแม้ว่าราชบุรีจะแกร่งในบ้านนะจะแกร่งในบ้าน แต่การที่ เชียงรายก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เกมรับได้ดีนะครับและผมเชื่อว่าเกมนี้ มีโอกาสออกมาเสมอสูงผมให้คู่นี้ออกมาเสมอนะครับอ่ะ
Audio Jungle.